สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ต่อเนื่องแล้วสำหรับวันนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็มี 4 ประเด็น ในหัวข้อที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือ 1. แจกเงินผู้สูงอายุ 1,500 ซึ่งการแจกเงินนั้นผู้สูงอายุที่ผมบอกเนี่ย จะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มไหนอะไรอย่างไร เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนะครับ 2. เดือนพฤษภาคมนี้แจกเงินเข้าบัตรคนจน 2,715 บาท ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 3. ลดการส่งเงินประกันสังคมม33ม39ม40 นาน 3 เดือนนะครับ 4. ขึ้นราคาน้ำมันดีเซล นี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ 4 ประเด็นหลักๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ และที่สำคัญลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มประเด็นแรกกันเลยนั่นก็คือ ประเด็นที่ 1 ขึ้นราคาน้ำมันดีเซล หลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ที่มีรถยนต์กระบะดีเซลนะครับ หรือ รถเก๋งที่ใช้ดีเซล หรือเกษตรกรชาวนาที่ใช้น้ำมันดีเซล ไปเติมใส่รถไถรถอีแต๊กต่างๆ นานานะครับ ท่านควรจะทราบนะครับว่า รัฐจะมีการขึ้นราคาน้ำมันดีเซลกันแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมรัฐได้มีการช่วยผ่านกองทุนน้ำมัน นั่นหมายความว่าจริงๆ แล้วราคาน้ำมันอาจจะกระโดดพุ่งสูงกว่านี้ แต่ราคาน้ำมันที่รัฐกำหนดหรือช่วยไว้นั้นก็คือประมาณ 30 บาทต่อลิตร ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ มาตรการ ที่รัฐ อุ้มหรือช่วยเหลือ ราคาน้ำมันดีเซลนะครับในเดือนเมษายนก็จะสิ้นสุดลงดังนั้นนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ รัฐจะมีการขึ้นราคาน้ำมันดีเซลแล้วนะครับผมขอแจ้งให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ โดยการขึ้นนั้นนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นแบบทีละขั้นทีละตอนนะครับ ไม่ใช่ขึ้นแบบปล่อยเลยทีเดียว นั่นหมายความว่า ให้เอา 30 ตั้งนะครับผมราคา 30 ตั้ง และถ้า น้ำมัน ราคาจริงขึ้นไปเท่าไหร่ รัฐจะมีการช่วยเหลือ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 30 ตั้ง อันนี้คือจ่ายได้แน่คือ 30 แต่สมมตินะครับ ราคาน้ำมันจริง 40 รัฐก็จะมีการช่วยเหลือในเรท 10 บาท ก็คือจาก 31 ถึง 40 รัฐจะมีการช่วยครึ่งหนึ่งก็คือ 5 บาท แบบนี้นะครับผม นั่นหมายความว่า ข้อที่ 1 เลยท่านจะต้องจ่าย ราคาหรือจ่ายค่าน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโดยรัฐจะมีการช่วยเหลือครึ่งหนึ่งจากราคาที่เพิ่มขึ้นจากเรทหรือที่กำหนดไว้เบื้องต้น30 บาทถ้าขึ้นไปเป็น40รัฐก็จะช่วยเหลือนะครับในส่วนของที่เพิ่มขึ้น10 บาทครึ่งหนึ่งก็คือ5 บาทนะครับแบบนี้นะครับวิธีคิดต่อไปนะครับผม ลดส่งประกันสังคมม33ม39และม40นาน3 เดือน ซึ่งในส่วนนี้นะครับรัฐได้มีการ กำหนดกฎเกณฑ์ออกมาแล้วและมีมติของรัฐมนตรีออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีการลดส่งประกันสังคมม33ม39ม40เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในส่วนของม33นั้น รัฐจะมีการ เก็บเงิน ประกันสังคม เหลือเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น พนักงานโรงงานต่างๆหรือพนักงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมม33ทุกคนหรือนายจ้างนะครับผม ก็จะ เก็บเงินม33หรือในส่วนของม33เนี่ยเพียงแค่ 1% เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างนะครับ สำหรับม33นั้นนะครับอันนี้ผมบอกรายละเอียดไม่ได้ว่าจะลด เหลือเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้เงินหรือฐานเงินไม่เท่ากันเอาง่ายๆก็ไปคิดว่า 1% จาก ค่าแรงของท่านนั่นแหละครับผมส่วนม39นั้นนะครับจะมีการลดเก็บ การส่งเงินประกันสังคมเช่นเดียวกันนะครับในเดือนพฤษภาคมจากเดิมนะครับผมที่จ่ายประมาณ 9% กว่าๆ ให้ลดเหลือ 1.9% เท่านั้นนะครับผมซึ่งฐานของประกันสังคมอยู่ที่432 บาทม32ม3ม39นะครับผมให้ท่านไปหารเปอร์เซ็นต์ออกก็คือจ่ายเพียงแค่ 1.9% เท่านั้นนะครับผมแบบนี้นะครับต่อไปนะครับสำหรับม40นั้นนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย รัฐมีการลดให้6เดือนแต่ก่อนหน้านี้นะครับในเดือนกุมภามีนาเมษารัฐนะครับยังรอข้อกำหนดหรือ ในส่วนของ เขาเรียกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะออกเป็นโครงสร้างออกเป็นมาตรการ ซึ่งใครที่เคยจ่ายไปแล้วในเดือนกุมภามีนาเมษานั้นสามารถขอเงินคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ และสำหรับในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเหมือนกับม33ม39ม40ท่านก็จ่ายลดลง เช่นเดียวกันนะครับผมอย่างม40นะครับถ้าใครที่จ่าย แบบที่1 70 บาทก็เหลือ42 บาทใครที่จ่ายแบบที่2 100 บาทก็เหลือ60 บาทใครที่จ่าย แบบที่3 300 บาทก็เหลือ180 บาทแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการลดส่งประกันสังคมนะครับต่อไปนะครับเป็นรายละเอียดของบัตรคนจนพฤษภาคมมีเงินแจกเข้าบัตรคนจน 2,715 บาทซึ่งก็จะแบ่งตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. เงินเข้าบัตรคนจนจำนวน500 บาทไว้ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้ก็จะถูกโอนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ 2. เงินขึ้นรถบขส.เดินทางกลับต่างจังหวัด ถ้าใครใช้ไม่หมด หรือไม่ใช้เงินก็จะถูกโอนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ 3. เงินขึ้นรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัด ถ้าใช้ไม่หมดหรือ ไม่ใช้เงินก็จะถูกโอนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับเงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า500เงินขึ้นรถบขส500เงินขึ้นรถไฟ500 3ส่วนนี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับได้อย่างละ500เลยนะครับผม 4. เงินซื้อก๊าซหุงต้ม100 บาท เริ่มตั้งแต่เมษายนพฤษภาคม และมิถุนายนนะครับซึ่งจะมีการต่อออกไปอีกหรือเปล่าอันนี้ก็จะต้องรอดูนะครับในส่วนของบัตรคนจนนั้นนะครับผมมีหลายๆมาตรการเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นมาตรการที่4 5 ของบัตรคนจนเช่นเดียวกันนะครับผม เงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน200 บาท 6 เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน300 บาทสำหรับใครที่เคยลงทะเบียนกับรัฐไว้ว่ามีรายได้ 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 ก็ได้เหมือนเดิมครับ200สำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้ว่ามีรายได้ 30,000 ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับ ก็จะได้300แบบนี้ซึ่งเดือนนี้ไม่มีเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกแล้วสิ้นสุดโครงการไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับผม และ ต่อไป1 2 3 4 5 6นะครับต่อไปนะครับผมรายการที่7เงินคืนค่าน้ำ100 บาทอย่าลืมลงทะเบียนก่อนนะครับผม8เงินคืนค่าไฟ315 บาทจะต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่8แล้วเนาะ รายการที่9เงินสำหรับผู้พิการ200 บาทให้วันที่22ของทุกเดือนนะครับผมอันนี้ก็ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมด 2,715 บาทในส่วนของเงินที่กดออกมาเป็นเงินสดได้ก็จะมีวันที่18นะครับเงินคืนค่าน้ำ100เงินคืนค่าไฟ315 บาท วันที่22เงินคืนไม่ใช่เงินคืนเงินสำหรับให้ผู้พิการที่มีบัตรคนจนและมีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับก็จะได้ทั้งหมด ประมาณ615 บาทนะครับสำหรับเงินที่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้นะครับในเดือนพฤษภาคมในส่วนของวันที่1นั้น เงินค่าขึ้นรถบขส.ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าขึ้นรถไฟ เงินซื้อก๊าซหุงต้มเงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับอันนี้ก็เป็น3มาตรการแล้วนะครับและมาตรการสุดท้ายนะครับผมเป็นการแจกเงินผู้สูงอายุ 1,500 บาทซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้มีสิทธิ์ได้รับแต่ถ้ากลุ่มที่ผมไม่ได้บอกไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 1,500 บาทตามรายละเอียดที่ผมแจ้งในครั้งนี้นั้น เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กลุ่มนี้นะครับก็จะได้เงินเข้าบัตรคนจนในเดือนพฤษภาคมตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ มีเงินนะครับที่จะเข้าให้อีกจำนวน 1,500 สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนและมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปด้วยนะครับถ้ามีอายุไม่ถึง 60 ปีไม่ได้นะครับ เงินนี้นะครับเป็นเงินตกเบิก สำหรับการแจกผู้สูงอายุซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการแจกให้อยู่แล้วเป็นประจำทุกเดือนแต่ในช่วงระยะเวลาหลังๆนี้นะครับผมรัฐก็อาจจะมีเงินไม่เพียงพอหรือในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะยังไม่ได้ยื่นดำเนินการขอเบิกเงินนี้และไป นำแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุนะครับผมและมีอายุ 60 ปีขึ้นไปภายในเดือนเมษายนนี้ประมาณสิ้นเดือนแต่ถามว่าวันที่เท่าไหร่อันนี้ยังแจ้งไม่ได้จะต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการมาตรการก่อนแต่ที่แน่ๆได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ ได้รับสิทธิ์ซื้อของ หรือสินค้า200 บาทกลุ่มนี้นะครับจะได้250 บาทนะครับอีก250 บาทเป็นเงินผู้สูงอายุตอนประมาณสิ้นเดือนแต่ถ้ากลุ่มที่ ได้เงินซื้อของ300 บาท ต่อเดือน ภายในสิ้นเดือนนี้ท่านจะได้อีก500 บาทเป็นเงินผู้สูงอายุนะครับผมมันจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเงินผู้สูงอายุก็คือเงินที่ให้เพิ่ม ส่วนเงินที่ซื้อของก็จะเป็นเงินซื้อของคนละเรื่องกันนะครับส่วนเงินผู้สูงอายุนั้นสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาอย่าลืมนะครับและ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นั้น รัฐจะยังคงมีการแจกเงินให้เป็นรายเดือนอีกในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับ ประมาณ5เดือนและหลังจากนั้นก็จะต้องรอ ในส่วนของมาตรการหรือ งบประมาณที่จะนำมาแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเพิ่มเติมรวมแล้วนะครับเบื้องต้น รับครั้งแรก กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ60เคยได้รับ200ท่านจะได้รับเพิ่มใน กลุ่มเงินผู้สูงอายุ250 บาทตอนสิ้นเดือนกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ60เคยได้รับ300 บาท ตอนสิ้นเดือนท่านจะได้รับเพิ่มอีก500 บาทนะครับผมรวมเป็นเงินที่ท่านได้รับ2กลุ่มนี้นะครับก็เป็น750 บาทแล้ว และในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมรัฐจะมีการโอนเงินให้อีกต่อเนื่อง5เดือนรวมแล้วก็อีก750 บาท ในกลุ่มนี้นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 1,500 บาทนะครับผมทั้ง2กลุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับชมกันถ้าใครที่ไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ